สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมพาพี่พาน้องมาเบิงมาชมนกกระรางหัวขวานค่ะ นกกระรางหัวขวานอยู่ในบริเวณบ้านพยุงวงศ์บ้านของประดมเองจ้า จะเห็นอยู่ประจำค่ะ ทุกเทื่อเห็นตัวเดียว แต่ว่ามื้อนี้เห็นสองตัว อีกตัวหนึ่งบินหนีไปแล้ว นี่ค่ะ ตัวที่ยังอยู่นี่ หากินอย่างเพลิดเพลินเลยจ้า นี่ เห็นประจำคือตัวนี้ค่ะ อีกตัวบินไปแล้วที่มาใหม่ค่ะ เพิ่งเห็นวันนี้เอง ทุกเทื่อทุกปีที่ผ่านมาจะเห็นประจำ ยามฤดูร้อนยามนี้ แต่ตัวที่สองที่เห็นก็บินหนีไปแล้วค่ะ อาจจะบ่คุ้นเคย เป็นตัวที่มาอยู่ใหม่ค่ะ ตัวนี้อยู่ประจำ คุ้นเคยกับประดมแล้ว คุ้นเคยกับทุกคนในบ้านแล้วค่ะ เห็นเฮาเห็นคนกะหากิน อย่างสบายอย่างมีความสุขเลยจ้า นกกระร่างหัวขวานประดมไปศึกษาใน อินเทอร์เน็ตในข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆ นกกระร่างหัวขวานมีลักษณะเด่น ที่จำได้ง่ายก็คือมีหงอนค่ะ มีหงอนอยู่เทิงหัว เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในประเทศไทยค่ะพี่น้อง เป็นสัตว์ป่าในคุ้มครอง มีความสวยงาม มีความสวยงามลักษณะเด่นอยู่ตรงปาก กับหงอนค่ะ มีปากแหลมยาวโค้ง แล้วก็มีหงอนบนหัวค่ะ ในบ้านพยุงวงศ์บ้านประดมนอกจากจะมีนก ชนิดแล้ว คือนกกระร่างหัวขวานแล้ว ยังมีนกอื่นๆอีกหลายชนิดค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังมีให้เห็นในช่วงเวลานี้มีให้เห็นตัวเดียวคือนกกระรางหัวขวาน เบิ่งความสวยความงามเด้อค่ะ มีความสุขในการหาอาหาร เพราะว่าไม่ทำลายเขาเป็นนก อนุรักษ์ เป็นสัตว์ป่าอนุรักษ์ เป็น สัตว์ ที่อยู่ในความคุ้มครองในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ บริเวณนี้จะมีทั้ง เมล็ดหญ้า มีทั้งแมลงตัวเล็กๆ มีทั้งไส้เดือนค่ะ อาหารสมบูรณ์ เพราะว่าบ่เคยใส่ยาฆ่าแมลงในการฉีดหญ้าในการฉีดพืชต่างๆค่ะ ก็เลยมี แมลงตัวเล็กๆสำหรับนกหาอาหาร อีกวันต่อมาค่ะ อีกมื้อต่อมา ก็ยังมาอีกคือเก่าค่ะ มาตัวเดียวค่ะ วันนี้มาตัวเดียว อีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นมา กำลัง สงสัยจะแอบแอบอยู่บนต้นไม้หรืออยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งค่ะ ตัวที่สอง กันกำลังพาหมู่มาค่ะ พาหมู่มา นกกะรางหัวขวานค่ะ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังใจบ้านพยุงวงศ์มาตลอดเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง โชคดีมีชัยเด้อค่ะ